สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกและ FC ที่เคารพและน่ารักของผมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้วันอังคารนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 15 เนาะนะครับ ก็มา พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้ผม ในชุดสรุปที่ผมลงไว้ให้ในส่วนของ ที่เป็นพื้นหลังสีขาวเป็นก้อนเมฆสีขาวนะฮะก็จะมีเลขชุดนี้นะครับ เลขชุดนี้ที่ผมสรุปลงไปให้นะครับนะฮะก็ หวังว่าสมาชิกนะครับนะฮะอาจจะ หวังว่าเลขจะเข้าและจะมีโชคใน ส่วนของเลขชุดนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่อง คนค้นเลขนะครับนะฮะบายแอดกุ้งนะครับขอฝากคำเตือนไว้นิดนึงนะครับ ก็ช่องนี้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกฎหมายนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ ข้อมูล จากในช่องนี้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางให้ท่านได้เลือก และตัดสินใจ นะครับ ลงทุนกับสลาก กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับมานะครับผมจะมา วิเคราะห์เจาะเลขกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้นะครับวันที่16ผมจะมีเวลามาพบเจอกับสมาชิกหรือไม่นะครับนะฮะก็พอดีช่วงนี้รถที่ศูนย์บริการมันเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้ววันนี้พอมีเวลาว่างก็ทำคลิปลงให้กับสมาชิกเลยนะฮะ เรามาดูกันนะครับในส่วนของที่เมื่อคืนนี้นะครับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นของเรานะฮะเราวิ่งได้เลข5กับเลข6นะครับนะฮะก็ในชุดเด่นก็จะมีเลข5นะครับมีเลข5นะฮะ แล้วก็ เลขเด่นที่เรา เจอนะครับ ที่เรา ไม่ใช่เจอสินะฮะที่เราดูกันในส่วนของสูตรโบราณน่ะก็จะมี470นะครับก็ ผมจับเลข7นะครับถ้าท่านสมาชิกจับ เลขอื่นได้นะครับก็ลองจับดูนะฮะแต่ผมลองจับดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะผม วิเคราะห์แล้วนะครับก็จะได้เลขประมาณนี้นะครับ ก็ถูกใจสมาชิกหรือไม่อย่างไรนะครับก็เม้นมาพูดคุยกันนะครับ ในส่วนของบนนะฮะในส่วนของบนเนี่ยนะครับผม ถ้าถามผมชอบเลขอะไรนะครับนะฮะผมชอบเลขอะไรส่วนตัวนะครับนะฮะส่วนตัวถ้าเป็นส่วนตัวนะครับผมชอบเลขนี้นะฮะ528นะครับส่วนตัวนะฮะส่วนตัวนะครับ528นะครับนะฮะ528นะฮะ แล้วก็ จริงๆก็ชอบหมดนะฮะแต่ว่าถ้าให้ผม หาลอตเตอรี่อยู่ตอนนี้ผมหาเลขนี้นะครับ528นะครับ528 528จากการ527ด้วยก็ได้นะครับนะฮะเพราะว่า528เนี่ยมันเข้าชนเด่นเลขวิ่งกันชนเด่นของเราด้วยชนเลขวิ่งด้วยนะครับนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จริงๆถามว่ามันก็เลขใกล้เคียงกันนะครับผิดแค่เลข2กับเลข5นะครับเนี่ย นะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ถามว่าพิจารณาลงทุนได้ไหมนะครับซื้ออย่างละใบนะครับซื้อลอตเตอรี่อย่างละใบนะฮะอย่างละใบนะครับถ้ามีเลขนะฮะแต่ว่าตัวนี้คงอั้นแล้วนะครับเนี่ย87 87น่าจะอั้นเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วนะครับลองพิจารณาตัวอื่นครับนะฮะพิจารณาตัวอื่นนะครับนะฮะ97 98ตัวนี้นะครับก็ถ้าเรียงแบบนี้ดูแล้วไม่น่าจะออกยากนะครับก็สลับหลักกันนะครับเอา8ไปไว้ก็ได้ครับ8ไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับนะฮะพิจารณาสลับหลักกันดูนะครับแล้วก็หาลอตเตอรี่ดูนะฮะ เลขนี้เป็นเลขคุณตานะครับเลขคุณตานะครับ987คุณตาจับให้นะฮะคุณตาจับให้นะครับ คุณตาจับให้ผมนะฮะ นะฮะ แล้วก็ ส่วนจะมาหรือไม่อย่างไรนั้นนะครับก็ คอยดูกันนะครับ ถามว่าถ้ามีกำลังมีทุนทรัพย์นะครับ นะฮะซื้อไว้อย่างละใบนะครับซื้ออย่างละใบก็อาจจะ มีโชคนะครับมีโชคอาจจะมีโชคนะครับในส่วนของ2ตัวนะครับส่วนของ2ตัวเนี่ยผมก็จะ ลงไว้ให้คือ87 57 28กับ27นะครับนะฮะ ถ้าจะเพิ่มจากนี้นะครับถ้าจะเพิ่มจากนี้นะฮะ ถ้าจะเพิ่มจากนี้ผมนะครับจะให้ ลองดูตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็ผมเพิ่มให้นะฮะผมเพิ่มให้นะครับ ถ้าใครไม่สมาชิกท่าน ไหนไม่ชอบเลขในชุดนี้ผมพิจารณาเพิ่มให้นะครับเพิ่มให้นะครับ มี59นะครับ มี59นะอันนี้เพิ่มนะครับ เพิ่มให้นะฮะถ้าไม่ชอบเลขในชุดนี้นะครับผมก็เอาเลขชุดนี้นะครับมาจับนะครับมาจับกันนะครับ2ตัวนะครับระหว่าง2ตัวนะฮะ นะฮะ95 59 97 79นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผม เพิ่มให้นะครับเพิ่มให้นะฮะส่วนของตัวนี้คือเพิ่มให้นะครับ เพิ่มนะครับเพิ่มให้นะครับ2หางนะฮะ59กับ97นะครับ มาจากไหนนะฮะมาจากไหน9เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ มีสูตรของเรานะครับก็คือสูตรโบราณเนี่ยนะครับมันมี9 3ตัวนะครับ9 3ตัว คุณตาท่านก็บอกว่าถ้าจับไปชนเลขกำลังวันแล้วเนี่ยถ้ามันชนเนี่ยก็อาจมาได้นะครับอาจมาได้ดังนั้นผมก็เลยจับให้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในชุดของคุณตาด้วยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยครับชุดนี้นะครับชุดคุณตานะฮะเนี่ยนะครับเนี่ยครับ แล้วคุณตาก็บอกว่าเลขนี้ก็สวยนะครับ287นะครับ นะฮะก็พิจารณาลงทุนนะครับพิจารณาลงทุนกันนะฮะ มาพูดคุยกันก่อนนะครับเผื่อพรุ่งนี้ผมอาจจะได้มาคุยกับสมาชิกหรือไม่นะครับนะฮะต้องดูอีกทีเพราะว่าบางทีรถเข้ามาเยอะก็ปลีกตัวมาทำคลิปไม่ทันนะบางทีกลางคืนก็พยายามทำคลิปด้วยนะครับผมก็ทำคลิปด้วยแล้วก็ ทำคลิปลง เลขด้วยนะครับแล้วก็ คิดสูตรหวยด้วยบางทีก็คิดหลับคาโต๊ะเหมือนกันนะครับนะฮะ ไม่นอนในบุ้งมาหลายวันแล้วครับไม่นอนในห้องมาหลายวันแล้วครับนอนนอกห้องตลอดฮะ เข้ามุ้งทีก็ตีสองตีสามนะครับเข้าห้องเข้ามุ้งทีก็ตีสองตีสามนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมก็ฝากไว้นะฮะในส่วนของ2ตัว3ตัวบนนะครับ ในส่วนของเลขวิ่งนะครับวิ่งนะวิ่งนะครับ วิ่งบน นะครับ วิ่งบนผมก็ยังย้ำคำเดิมนะฮะยังย้ำคำเดิมนะครับ วิ่ง2วิ่ง8นะครับ นะฮะผมก็ยังใช้ตัวเดิมนะครับ จริงๆถ้าเอาสูตรวิ่งมาจับนะครับมันก็อาจจะได้นะครับ นะฮะ ถ้าเอาสูตรวิ่งกับตัวเด่นมาชนกันเนี่ยมันก็ได้ตัวนี้เลยฮะเนี่ยนะครับมันก็ได้ตัวเนี้ยฮะ ก็หวังว่าจะมานะครับ สมาชิกเห็น อย่างไรครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ นะฮะก็หวังว่า พรุ่งนี้นะครับ ช่วงบ่ายสมาชิกจะมีโชคกันทุกท่านนะฮะผม เลขวิ่งมันมาชนตัวนี้เลยครับเนี่ย528นะครับเลขวิ่งนะฮะ เลขวิ่งกับเลขเด่นผมจับเลขวิ่งกับเลขเด่นมาชนกันนะครับนะฮะก็หวังว่า จะมาตามนัดตามสูตรนะครับถ้ามาตามสูตรก็เลขนี้เลยนะครับ นะฮะเลขนี้เลยถ้ามาตามสูตรนะครับ นะฮะ นะครับก็พิจารณาลงทุนนะฮะพิจารณาลงทุนนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา ให้ดูอีกด้วยอีก ล่างนะครับล่างด้วยนะครับก็ผมลงไปให้แล้วนะครับในส่วนของเลขล่างนะครับเลขล่างนะฮะผมก็ นี่ครับ นี่ครับชุดนี้นะฮะ ชุดนี้ครับชุดนี้คือชุดที่ผมลงล่างนะครับ ผมลงล่างนะครับ อย่างที่ผมบอกใจจริงนะครับผมชอบ50นะครับ50นะฮะผมชอบ50นะฮะ แต่สูตรนะครับสูตรก็มา ชนกันที่เลขนี้นะครับชนกันที่ตัวนี้นะครับแล้วผมก็ไปหาซื้อ50ก็ไม่ได้ด้วยนะครับ หาซื้อ50ไม่ได้ด้วยนะครับ ผมก็เลย <laughs> วันนี้ไป ก็เลยได้มานะครับ ลองหา 2-3 วันแล้วครับไม่เจอนะครับวันนี้มาเจอครับเจอตัวนี้ฮะ นี่ครับ ผมมาเจอตัวนี้ครับ ทำเองเล่นเองครับ ทำเองซื้อเองนักเลงพอนะฮะ นะครับ ทำเองซื้อเองนักเลงพอนะครับ ก็ในเมื่อเราทำแล้วสูตรมันมาแบบนี้นะครับนะฮะ ก็ พิจารณาลงทุนแบบนี้เลยครับเอาอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะ ก็ถ้า สมาชิกนะครับสมาชิก ไม่ชอบ30นะครับก็มีให้เลือกนะครับมีให้เลือก สำหรับแนวทางผมนะฮะแนวทางผมก็จะมีนะครับ40 50 80นะครับในชุดของ ที่มันชนกันหลายๆหลายๆสูตรนะฮะหลายๆสูตรนะครับนะฮะแต่ก็ถ้าใครพิจารณาเลข4นะครับในงวดนี้นะครับในงวดนี้นะผมให้ดูแล้วนะฮะว่า เลข4ผมเนี่ยมัน หลุดตารางคำนวณเลขล่างนะครับนะฮะถ้าใครไม่สนใจพวกเลขดับเลขหลุดตารางพวกนี้ก็พิจารณาลงทุนได้นะครับแต่ถ้า ด้วยความเป็นห่วงนะครับก็ให้เบาไว้นิดนึงนะครับเบาไว้นิดนึงนะครับแต่ถ้าใครมั่นใจนะครับมั่นใจว่าเลข4มาแน่นอนนะครับในส่วนของล่างนะฮะก็ จัดเลยครับจัดหนักๆนะครับจัดหนักๆนะฮะ นะครับหรือมั่นใจเลข3มาเลข0มาก็จัดหนักได้นะครับหลายๆใบนะครับผมก็ได้มาแค่นี้นะครับ ทุนทรัพย์ผมมีน้อยนะครับนะฮะผมกะว่าจะ หาลอตเตอรี่582 528อะไรพวกนี้อีกสักใบหนึ่งนะครับอีกสักใบหรือ2ใบนะครับ เผื่อจะถูกรางวัลใหญ่นะครับนะฮะ อ่ะนะครับในส่วนของเลขล่างนะครับผม ได้เท่านี้นะครับได้เท่านี้นะฮะสมาชิกถูกใจหรือไม่อย่างไรนะครับ นะฮะก็ที่มาให้เห็นเนี่ยนะครับก็จะเหลือแค่3หางนะครับถ้า เลข4ติดเลขหลุดตารางผมนะฮะมันก็จะเหลือแค่3ชุดนะครับก็น้อยนะครับ3ชุดนะฮะ นะครับ3ชุดนี้นะครับหรือถ้าท่านไม่ชอบนะครับท่านก็จับอย่างนี้ก็ได้นะฮะเลขมันก็จะมีอยู่แค่เลข3เลข0เลข5เลข8นะครับก็จับวนกันก็ได้นะฮะจับวนกันได้ครับแล้วก็ลองพิจารณาลงทุนดูครับลองพิจารณาลงทุนดูนะฮะแต่สูตรที่ผมจับมาให้แล้วนั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าตัดเลข4ออกไปนะครับนี่ก็จะเหลือแค่ นี่นะครับเหลือแค่3หางนี้เท่านั้นนะครับ นะฮะ จะมาหรือไม่อย่างไรนั้นผมไม่ทราบได้นะครับก็ อยากให้มานะครับสมาชิกจะได้ มีโชคนะครับร่ำรวยปลดหนี้สินนะครับชีวิตคนเรานะฮะถ้าขอแค่ไม่เป็นหนี้ครับชีวิตก็มีความสุขแล้วนะฮะ นะครับทุกคนไม่อยากเป็นหนี้ครับทุกท่านนะฮะผมเองผมก็ไม่อยากเป็นหนี้ครับแต่มันเป็นหนี้โดยความจำใจโดยความจำเป็นโดยเหตุบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็แล้วแต่นะครับนะฮะ แต่หวังว่าเราต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะต้องหลุดพ้นนะครับ นะหลุดพ้นนะครับผมก็พึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะพึ่งบารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ พึ่งบารมีของหลวงปู่ดู่พงปัญโยนะครับพึ่งบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะฮะที่ผมเคารพนะครับให้ท่านได้ช่วยเหลือ นะครับ จะช่วยเหลือได้ท่านจะช่วยเหลือได้นั้นก็ตามบุญของเราครับมีบุญมากก็หลุดพ้นไวนะครับมีบุญน้อยก็หลุดพ้นช้านะครับฉะนั้น ทำบุญ บ่อยๆทำบุญเรื่อยๆนะครับมีโอกาสก็ทำบุญนะฮะทำทานทำบุญนะครับ โดยเฉพาะกับพ่อกับแม่นะครับ มีโอกาสก็ทำให้ท่านนะครับมีโอกาสก็ทำให้ท่านลอตเตอรี่3ใบนี้นะครับผมซื้อแล้วผมจะให้แม่ผมนะฮะ ผมจะให้แม่ผมนะครับ ผมตั้งใจจะซื้อให้แม่ผมนะฮะ นะครับ ผมตั้งใจเลยว่าผมจะซื้อลอตเตอรี่3ใบ ลอตเตอรี่นะให้แม่ผมนะฮะพอดีไปเจอเลข30อยู่3ใบเลยนะครับผมก็เลยเอาหมดเลย3ใบนะครับผมตั้งใจจะให้แม่ผมนะฮะ นะครับ3ใบนี้นะครับเป็นของขวัญให้ท่านบ้างนะครับถ้าเกิดว่ามีโชคนะครับเลขมานะครับ นะฮะท่านจะได้ดีใจนะครับนะฮะ ส่วนผมเองนั้นผมเป็นลูกครับ ผมเป็นลูกนะฮะ ท่านมีความสุขคนเป็นลูกก็มีความสุขอยู่แล้วนะครับ นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมเคยให้สมาชิกดูไปหรือยังนะครับ แต่ว่าผมทำไว้นานแล้วนะครับนะฮะเป็นเลข2ตัวบนล่างนะครับ2ตัวบนล่างในชุดของกำลังวันนะครับงวดที่แล้วเนี่ยเข้า45นะครับ ผมเอาเลขกำลังวันทั้งหมดนะครับมาจับ ที่ผมมีนะครับ ที่ผมใช้นะฮะทั้งหมดจะมี5ชุดนะครับเลขกำลังวัน5ชุดเนี่ยมาคัดเลขเด่นนะครับมาคัดเลขเด่นนะครับ มาคัดเลขเด่นนะฮะ ก็ จะได้ตามนี้ครับ4เด่นสุดเห็นไหมครับ อ่ะมันชนดับผม ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วผมพอผมจับชุดนะครับจับชุดก็จะดีได้นะครับ42 46 84 49 26 28 29 68 69 89นะครับชุดนี้ผมลงตั้งแต่วันที่2มิถุนาแล้วนะครับ นะผมลงในเพจของที่ผมเป็นแอดมินอยู่นะครับแต่ก็ค่อนข้างจะมีคนสนใจน้อยนะครับนะฮะแต่งวดที่แล้วนะครับ วิธีการนี้นะครับวิธีการจับเลขกำลังวันนี้เข้า45ตรงๆนะครับ นะฮะ ผมไม่ทราบได้นะครับว่าเลขชุดนี้จะเข้าอีกหรือไม่หรือ จะเข้าบนหรือเข้าล่างนะครับหรืออาจจะไม่เข้าเลย นะครับ10ชุดนะครับ ผมทำมา2งวดแล้วนะครับงวดที่แล้วก็10ชุด งวดนี้ผมก็ทำให้อีก10ชุดนะครับ สมาชิกท่านไหนที่ ผมลงเลขให้แล้วไม่ถูกใจนะครับก็ลองมาดูเลขชุดนี้ดูนะครับนะฮะ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับชุดนี้นะฮะบนล่างเลยนะครับบนล่างเลยนะฮะ นะครับ นะ ลองเอา ไปจับกันดูนะครับไปจับกันดูนะครับ นะฮะเป็นเลข2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างนะฮะ2ตัวบนล่างนะครับ อ่ะนะครับผมลงให้ตั้งแต่วันที่10ที่2มิถุนาแล้วนะครับนะฮะผมลงให้นานแล้วนะครับแต่อยู่ในเพจนะฮะผมจำไม่ได้ว่าผมให้สมาชิกในช่อง YouTube ดูหรือยังนะครับก็วันนี้เลยเอามาให้ดูทบทวนกันนะครับทบทวนนะครับเพื่อจะได้เลขตรงๆนะครับนี่ครับมีก็เลขชนนะฮะเนี่ย นะครับ48 84 49นี่ก็สวยนะครับเนี่ย นะครับนี่ก็สวยนะครับสวยนะฮะ นะครับ89เห็นไหมฮะ เลขคุณตา <laughs> เลขคุณตาครับ89นะฮะ789ครับ อ่ะนะครับก็ลองดูนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้นะครับ รางวัลออกแล้วเรียบร้อยนะครับนะฮะก็มาพูดคุยกันนะครับ นะฮะมาพูดคุยกันนะฮะว่า สมาชิกท่านไหนมีโชค บ้างนะครับจากเลขที่ผมให้นะครับจากเลขที่ผมทำสูตรจากเลขกำลังวันอะไรอย่างไรนะครับก็มาพูดมาคุยกันนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับในส่วนของช่อง ทางติดตามนะครับที่ สมาชิกถามไว้นะครับสมาชิกถามผมไว้นะครับ นะครับช่องทางติดตามผมนะครับ นะฮะตามนี้เลยครับ ผมก็จะมีช่อง YouTube คนค้นเลขนะครับนะครับที่คือช่องนี้นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวในชื่อคมสันบัวทองนะครับ เพจ Facebook ที่ผมเป็นแอดมินอยู่ก็คือหวยนำโชคบุญต่อบุญนะครับตอนนี้แอดมิน น้องแอดมินนะครับกำลังเร่งสรุปนะครับเร่งสรุป เลขให้อยู่นะครับกำลังสรุปเลขให้อยู่นะครับก็น้องแอดมินเนี่ยก็จะจับเลขจากสำนักต่างๆนะครับมาวิเคราะห์นะครับร่วมกับผมเองนี่แหละฮะ นะฮะกับแอดมินท่านอื่นด้วยนะครับแล้วก็ วิเคราะห์ในแนวของ เลขที่คาดว่าน่าจะมานะครับแล้วก็ลงให้สมาชิกนะครับนะเป็น เพจฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ ลองเข้าไปดูครับลองเข้าไปดูนะฮะนะครับลองเข้าไปดูนะฮะลองเข้าไปติดตามนะครับหวยนำโชคบุญต่อบุญนะครับผมเขียนไม่ค่อยดี หวยนำโชคบุญต่อบุญนะครับเข้าไปนะครับเข้าไปที่เพจ Facebook แล้วพิมพ์คำว่าหวยนำโชคบุญต่อบุญนะครับในช่องใน Facebook ผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยได้ลงอะไรนะครับ นะไม่ค่อยได้ลงอะไรผมก็จะลงสรุปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับนะครับผม ไม่ค่อยได้ใช้ Facebook เท่าไหร่นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับ วันนี้เราเจอกันนะครับ ก็หวังว่านะครับ สมาชิกจะมั่นใจในเลขมากขึ้นนะครับ สมาชิกจะมั่นใจในเลขมากขึ้นนะครับ ที่ผมลงไปให้นะครับ ก็มาวิเคราะห์กันนะครับ เรามาวิเคราะห์กันในแนวของเลขที่คาดว่าน่าจะมานะครับ ผมก็ไม่ทราบนะ ผมไม่ใช่ <laughs> ผู้พิเศษนะครับ ที่จะรู้ว่าเลขออกอะไรนะครับ แต่ผมศรัทธานะครับศรัทธาในครูบาอาจารย์ศรัทธาในบุญนะครับศรัทธาใน ศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วกันนะครับนะฮะ นะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ แต่ไม่ใช่สายดำนะครับ เป็นสายขาวครับ นะฮะ ศรัทธาในหลวงปู่ทวดศรัทธาในหลวงปู่ดู่ศรัทธาในหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านมีครูบาอาจารย์ก็ อย่าลืมนะครับกราบไหว้ท่านด้วยนะครับนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ ในคลิปหน้านั้นอาจจะเจอกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งคลิปหรือเปล่านะครับ ต้องดูว่าว่างไหมนะครับ หรืออาจจะเจอกันเลยหลัง สลากออกแล้วนะครับ เรามาร่วมกันชัยโยโห่ร้องนะครับกันนะครับว่าเลข เราเข้า <laughs> นะครับ อวยพรนะครับอวยพรอวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อวยพรให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ เงินทองมากมายก่ายกองนะครับร่ำรวยเงินทองทุกเวลาร่ำรวยเงินตราทุกนาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ